Elna สองพันหก อันนี้เป็นที่เหยียบนะครับ สวิตช์เหยียบสั่งงาน เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เสียบไฟสองร้อยยี่สิบบ้านเราได้เลยครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม ที่ห่างของฝีเข็มนะครับ ถ้าออกสีโอรส ก็จะเป็นอย่างสองนี่ครับ คือเย็บตรง เย็บซิกแซก ไปจนถึงเลขสี่นะครับ ถ้าว่าเราเลื่อนมาถึงตัว S ตัว S ก็จะเป็น สีออกเทานะครับ ลายที่มีสีออกเทา ตอนนี้เอาไว้เลขสี่ก่อน เราจะเย็บตรงนะครับ เลขสองนี่ก็คือ เย็บซิกแซก แต่ถ้าเรา ไม่เลื่อนปุ่มตรงนี้ ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นเย็บตรงธรรมดาอยู่ที่เลขศูนย์แต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาก็จะซิกแซกจะกว้างขึ้นเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ศูนย์ก่อนเราจะเย็บตรง อันนี้ กดตรงนี้จะ ถอยหลังหรือเย็บย้ำนะครับ อันนี้เป็นกอได้ กอได้ครับ ใส่ไปอย่างนี้แล้วก็กด อย่างนี้ แล้วก็มาหมุนตรงนี้ ปลดล็อกนะครับ อย่างนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ เข็มทำงาน แต่ถ้าเราไม่ปลดเข็มมันก็จะทำงานด้วย นี่เราก็ปลดหมุน นิดเดียวนะครับ แก๊กเดียว อันนี้เป็นปรับความตึงได้นะครับ มันก็จะมีจุดสังเกต สี่ จะไฮไลท์สีดำไว้นะครับ หมายถึงว่า ความตึงได้พอดีพอดีจะอยู่ที่ สี่ ห้า หก นะครับ ถ้าเจ็ดก็จะอาจจะตึงมาก เดี๋ยวเอาไว้ที่ห้านะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ใส่กระสวย ก็ใช้ ของซิงเกอร์ได้เลยนะครับ มาตรฐาน แล้วก็ใส่ แล้วกดเข้าไปครับ อันนี้เป็นยกตีนผี ตีนผีปลดเปลี่ยนได้นะครับ กดตรงนี้เข้าไป ตีนผีก็จะหลุดออกมา เราก็เปลี่ยน ตามต้องการ เดี๋ยวลองเย็บดู คือการร้อยได้นะครับ ก็มาผ่านตรงนี้ ตัวนี้ลงมาที่ ปรับตึงได้นี่ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ขึ้นมา เอามาคล้องตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ลงไปเลย ผ่าน ห่วงนี่ แล้วก็ลงไปข้างล่างนู่นเลย แล้วก็ร้อยผ่านรูเข็ม ร้อยเข้าในนะครับ ร้อยแทงเข้าไปทางใน เสร็จแล้วเราก็หมุน หมุนเพื่อที่จะให้มันไปคล้องด้ายล่างขึ้นมา เราจับ เดี๋ยวนะครับ เราจับไปได้ไว้ เอาใหม่ เอาใหม่ จับไปได้ไว้ด้านหนึ่ง แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ เพื่อมันคอยคล้องด้านละด้านได้ล่างขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวลองเย็บตรงดูก่อนนะครับ อันนี้อยู่ที่เลขศูนย์ ก็เหยียบที่สวิตช์เท้านะครับ กดอันนี้เย็บย้ำนะครับ เย็บถอยหลัง เดี๋ยวลองดูฝีเข็มกัน นี่ครับฝีเข็ม นี่ ตอนนี้เราก็มาปรับโหมดให้เป็นซิกแซก นี่ครับ เราก็เลื่อนอันนี้ขึ้นมา ลองเอาไว้ที่เลขห้าเลย มันก็จะซิกแซกห่างสุด นี่ครับ อันนี้ถ้าเราจะเอาลายอื่นเราก็ดู ก็มันจะมีหมายเลขบอกครับ อ่า หมายเลขสาม อันนี้หมายเลขหนึ่งก็คือเย็บตรง เดี๋ยวลองหมายเลขสาม หมายเลขสาม อันนี้เราก็เอาไว้สุดเลย ตีนผีลงอย่าลืมนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะเย็บอย่างนี้ให้ ถ้าเราจะให้มันเย็บด้านสีเทาเนี่ย มันจะมีสีโอรสกับสีเทานะครับ เราจะเอาหมายเลขสิบสี่ ตรงนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ให้ไปอยู่ที่ตำแหน่ง S เลื่อนไปนี่นะครับ มันก็จะเป็นเย็บลายนี้ ลายตะข่ายเนี่ยครับ นี่ครับ ตอนนี้ถ้ามันไม่เป็นตาข่ายแบบนี้ มันไม่ติดกัน เราก็มา บวกลบเห็นไหม มันจะมีบวกลบบอกเรา เราลองปรับไปด้านลบดู ปรับไปครึ่งหนึ่งพอครับ แล้วลองเย็บใหม่ เหมือนมันจะห่างกว่าเดิม เราก็ปรับไปฝั่งตรงข้ามไปบวก ลองดู อืม ห่างกว่าเดิม ปรับไปลบแบบเดิมนะครับ อืม เอาลบสุดเลย นี่ครับ ได้แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ ลายอื่นๆ เดี๋ยวลองดูลาย สิบ ลายสิบมันสีโอรส เราก็เลื่อนไปไว้ที่เลขสี่ ลายสิบ นี่สิบแล้วนะครับ อ๋อ นี้ห่างเรา มันห่าง เราปรับความถี่ให้เหลือ หนึ่งนะครับ ก็ยังห่างเราปรับอีก ก็จะประมาณนี้ ทำรังดุม เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองดู รังดุม เอ สอง ก็คือหัวกระท้าย เอ สาม ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค อื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ไว้สำหรับตัดได้นะครับ สมมติว่าเสร็จแล้ว เราจะตัดได้ก็นี่ครับ คล้องนี่ นี่ ก็จะตัดได้ให้เรา โอเคครับ